สวัสดีค่ะ สวัสดีวันฝนตกนะคะ วันนี้มาทำงานค่ะทุกคน มาทำงานอยู่สายของเพื่อนค่ะ วันนี้มาพัฒนาตัดหญ้า ก็เลยถือโอกาสเก็บภาพบรรยากาศตึกแถวสวยๆ ให้เพื่อนๆ ได้รับชมกันนะคะ ที่นี่ภูเก็ตค่ะ ในเมืองภูเก็ต ตำบลตลาดใหญ่ค่ะทุกคน มานั่งใกล้อยู่ค่ายมวยค่ะ แต่วันนี้ยังไม่เห็นนักมวยออกมาซ้อมนะคะ นั่งอยู่ใกล้ค่ายมวยค่ะทุกคน ใครสนใจจะมาต่อยมวยก็ได้นะคะ <laughs> มาต่อยมวย เป็นนักมวยค่ะ ฝนตกค่ะทุกคนวันนี้ ฝนตก บรรยากาศก็จะครึ้มๆ แบบนี้นะคะ โน่นตรงนู้นเป็นภูเขาค่ะ เป็นภูเขา เต็มไปด้วยห้องแถวแล้วก็ตึกแถวค่ะทุกคน ตรงนู้นก็เป็นต้นมะขามใหญ่ นี่ก็เป็นต้นมะขามใหญ่ เนี่ยค่ะ เรามาทำงานแถวนี้ค่ะ วันนี้เรามาตัดหญ้าค่ะทุกคน ตัดหญ้าพัฒนาท้องถนน บรรยากาศวันนี้ค่ะทุกคน ฝนตกประมาณอาทิตย์หนึ่งได้แล้วค่ะ พายุเข้า แล้วก็เป็นช่วงฤดูฝนด้วยค่ะทุกคน ลมก็แรงนะคะ ลมพัดแรงนะคะ ดูแลสุขภาพค่ะทุกคน เป็นห่วงเป็นใยทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ เรามาตัดหญ้าแถวนี้ เต็มไปด้วยธรรมชาติ แล้วก็ตึกแถวห้องแถวค่ะ เป็นบ้านย่านของผู้คนแถวนี้ค่ะ พักอาศัยอยู่แถวนี้ ตรงนั้นเป็นป่ากล้วย นู่นค่ะเพื่อนๆ กำลังเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะตัดหญ้าทำงานค่ะทุกคน วันอาทิตย์เป็นวันหยุดสำหรับเพื่อนๆ หลายๆ คน แต่วันอาทิตย์สำหรับหวานไม่ได้หยุดนะคะ ทำงานเช่นเดิมค่ะ วันไหนเราเหนื่อยเราก็ขอลาหยุดพักได้ค่ะ มีแรงก็ทำ เก็บตังค์หาเงินต่อไปค่ะทุกคนสู้ๆนะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะ